ครับสวัสดีครับผมช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มา ติดตั้งชักโครกครับนี่ครับอย่างง่ายๆเนาะ เราวางชักโครกเข้ารูครับตรงรูแล้วเนาะ เราก็มา mark จุดเลยครับเนี่ยครับปากกาเมจิเนาะ mark จุดไปเลยครับ mark โดยรอบฐานเลยเนาะ นี่ครับ แล้วเราก็มาใช้ เป็นสีเนาะมาแต้มหัวน็อตครับ หัวน็อตพวกนี้ที่ยึดฐานเนาะฐานชักโครกครับเพื่อจะให้มันแข็งแรงเนาะ เนื่องจาก คนชอบมานั่งบนนี้ครับชอบมายืนมาเหยียบ แล้วเวลาลงก็ถีบเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายแล้วก็พังแตกหักเสียหาย เราก็มา mark จุดนี้ครับเดี๋ยวเราก็มา ใช้สว่านนะกระแทกครับ ฝังพุกเข้าไปเนาะ นี่ครับการติดตั้งชักโครกง่ายๆเนาะนี่ครับปากกาเมจิครับอย่าลืม เราก็มาหา ระดับมันว่ามันเท่ากันไหมครับซ้ายขวาครับ ของฐานเนาะนี่ครับ ก็เท่ากันแล้วก็โอเคแล้ว เนาะ รูก็ตรงครับ เดี๋ยวเราก็เอาสว่านมาเจาะ สว่านเจาะ รอยที่เราฝังเมื่อกี้เนาะ ที่เรา mark จุดนะครับ เราก็จะฝังน็อตเข้าไป นี่เนาะ นี่ครับเราเจาะเพื่อจะยึดน็อตเนาะ ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเนาะ ครับ แล้วก็ โถน้ำครับนี่ครับติดตั้งสำเร็จรูปมาแล้วเนาะ เราก็อย่าลืมลูกยางพวกนี้ครับ อันนี้เขาจะแถมมาให้เนาะลูกยางพวกนี้วางขอบอ่างไม่ให้มันขบแตกกันเนาะเราเวลาขันน็อตครับ จะมีน็อตอยู่ข้างท้ายเนี่ยครับเนี่ยครับ เป็นน็อตสองหุ่นเนาะ เดี๋ยวเราก็มาวางฐานก่อนเนาะ ก็วางเบาๆนะครับพวกนี้มันขบกันแตกง่าย ครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงเนาะให้สูงขึ้นหน่อย ครับจะมองเห็น ฐานถังน้ำ นี่เราก็จะใส่รูนี้ครับ มา mark ให้ตรงรูเลย นี่ แล้วก็มีน็อต ที่จะยึดฐานนะ จะเป็นเหล็กครับ ยี่ห้อนี้ก็จะให้มาเป็นเหล็กครับ มันจะเสียอย่างเป็นเหล็กนี่ก็คือมันจะเป็นสนิมง่ายครับมันอยู่ในห้องน้ำเนาะ ยุคนี้ก็ต้องเป็นพลาสติกครับถึงจะดีครับ ขันน็อตเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาปูนยาแนวครับมาวางฐานชักโครก ง่ายๆเนาะเวลา service ก็ service ง่ายครับอย่าใช้ปูนดำเนาะปูนดำติดแน่นครับเวลา service ก็ยากครับ ยี่ห้อนี้ดีครับ ติดตั้งอุปกรณ์มาให้พร้อมเลย ค่อยๆขันเนาะทีละข้าง ไปเรื่อยๆครับ พอตึงมือก็โอเคครับ ยาแนวเนาะมาวางฐาน นี่นะครับปูน ยาแนวเนาะมาวางฐานครับ นี่นะครับวางรอบฐานนี้เลยเนาะ นี่ครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาร์กจุดไว้เลยครับมันจะได้ไม่เคลื่อนหนีเนาะ นี่ครับ เวลา service ก็จะง่ายเนาะ นี่ครับ ยกวางเลยครับนี่เลยครับ สนิทสนิทครับ นี่ก็เป็นฝาบ่อเนาะ ฝาอ่าง ฝาโถน้ำ นี่ สวยงาม แต่เราก็ไปหาน็อตมาขัน นี่ถ้าว่าหัวน็อตยาวมากเนาะสัก2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะ ยาวมากเลย ขันแล้วมันทะลุ เข้าไปถึงปูนมันจะไม่แน่น เนี่ยครับเป็นตะปูเกี่ยว กันไม่ให้คนแบบโอ้โหขึ้นไปนั่งยอง สองข้างเลยเนาะนะครับสองตัว ที่เรามาร์คเมื่อกี้เนาะ โอ้โหอุปกรณ์เยอะครับ นี่เนาะอุปกรณ์เขา ก็จะมีฝาปิด เดี๋ยวเราก็ปิดอย่างนี้เนาะ เพื่อกันเลอะเทอะครับกลัวใครมาโดนมันสกปรกง่าย นี่ครับ วิธีแกะเนาะ วิธีแกะก็แกะด้านในนะครับหงายขึ้นเนาะนี่ครับ แล้วเราก็มาใส่อย่างนี้เลย นี่ แล้วก็จะมี น็อตที่เขาให้มาเนาะ จะเป็นลูกยางครับพร้อมน็อตขันเนาะยัดลงไปเลยครับไม่ต้องไปถอดออกเนาะ เนี่ยครับ ยัดลงไปเลยครับ ไม่ต้องไปถอดออก ยัดลงเข้าบล็อกแล้ว นี่นะครับ สองข้างเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ <laughs> เป็นอันเสร็จ นี่นะครับ รูน็อตเนาะ แล้วเราก็ ขันเนี่ยครับขันธรรมดาเดี๋ยวมันตึงมันเองเนาะ เนี่ยครับ ติดตั้งชักโครกอย่างง่ายแล้วเราก็มาจัดระเบียบครับฝาหน้าฝาอะไรมันเข้าทรงไหมอะไรไหมครับปรับได้นะพวกนี้เนาะ ครับเนี่ยครับขันไปเรื่อยๆให้มันตึงมือครับอย่าให้มันตึงมากเนาะเดี๋ยวมันจะหวาน เดี๋ยวเกลียวมันจะรูดอะไรเงี้ย เอาแค่ตึงมือไม่ให้มันโยกครับไม่ให้มันคลอนแคลน นี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะชักโครกติดตั้ง ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา นู่นเลยครับฟองน้ำมาไล่เช็ดฐานชักโครก ก็เป็นอันจบครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวก็แน่นมันเองเนาะนะครับ มันจะบีบรัดตัวมันเองนะครับ เนี่ยครับตึงๆมือพอเนาะแล้วก็เอาฝานี้ปิดครับนี่เลย เดี๋ยวพลาสติกพวกนี้เราถอดที่หลังได้เนาะป้องกันการเสียหายของชักโครกได้เนาะ นี่ครับ ก็สวยๆเนาะ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับไม่ให้โยกเนาะแข็งแรงครับ นี่เนาะ ติดตั้งชักโครกอย่างง่ายครับโดยช่างบ้านบานใจครับ นี่เลยครับ นะครับเรียบร้อยครับ ชิดผนังสวยงามตามท้องเรื่องเนาะ สวยๆครับ ครับ ถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อเสร็จระบาดนี่ครับเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ เนาะไม่ยากเนาะติดตั้งครับเปลี่ยนชักโครกใหม่ชักโครกเก่าก็รื้อออกถอดเข้าถอดออกเหมือนเดิมครับ ให้ใช้เป็นปูนยาแนวเนาะมันจะ service ง่ายครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาต่อท่อน้ำดีกันเข้าถังเนาะ ครับ